เฮ้ยไอไออุ่นขอขอขอหินสี่ห้าดิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะวิธีการคราฟอะไรเหมือนเดิมหมดเลยเหรอ
มาเดิมมาเดิม basic
เหมือนเดิมเหมือนเดิม มีมีของเพิ่มมาเป็นปืน มาเอามามาเปิดกล่องในนี่กันนี่
ไปกล่องไหนไหน
เข้าได้ไหม ไอกดกดมึงมึงแอดมึง add เพื่อนยัง
ดีให้เพื่อนแอดดิ
เอาชื่อเอาชื่อมึงอะง่ายสุดแล้วเขียนง่ายสุดแล้ว
ไหนไหนกล่องไหนกล่องไหนพี่ดิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ชื่อไอ้นี่เขียนไงนะ
อ้อ
A
อัฟฟานี่
F F A ใหญ่ F F
ดีมีของกินไหมเนี่ย
ฮะไอเฮียที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้ว
ว่าไหนบอกให้กูเปิด
ดีขอของกินหน่อยดิ
A F F A N D E E
กล่อง อะไรวะพี่ดิ
ในกล่องอะดิ
มันมีอยู่ช่องหนึ่งอ่ะไปเดินหาสัก
ดีขอของกินหน่อยดิ
ค่อยมาเปิดแล้วกัน
อันนึงอันนึง
แบบหลักการอะไรก็คือเหมือนเดิมเหรอ
ไอ้บอสบอกชื่อดิ เหมือนเดิมเหมือนเดิม
แบบฟาร์มอะไรก็คือเหมือนเดิมเลยว่างั้น
ใช่ A F F A N
ตามมาให้
เล็กหมดเลย เฮ้ย
D E E
เอตัวใหญ่ตัวเดียว
A ตัวใหญ่ตัวเดียว
ในของวะ
ไม่มีกล่องเหรอ
มันต้องมีสิ
ปกติมันมีห้องเที่ยวนอนนี่
มันอยู่มันอยู่ฝั่งนึงอ่ะไม่รู้อยู่ไหนแล้ว D E E
มา ในห้องกูดี
ทำไมกูหาที่นอนกูยังไม่เจอวะเนี่ย
เจอไปแล้ว
ไหนเจออยู่ไหน
ไม่เจอกูบอกเชิญอีกไปแล้ว
ขึ้นเหนือไหม
เออไม่มีของเหี้ยอะไรเลย
ต้องปรับความเร็วเมาส์อีก
เดี๋ยวมันควรมีไง
Control เมาส์
ควรจะมีห้องนึงที่เป็นห้องนอน
อืม มันไม่มีไง
กูรู้มันจะมีทุกทุกรอบไง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เปรียนี
ลงทุกอย่างเลยจัด
กด
จอยโอจอยโอ
ทำไมมันกระตุกกระตุกจังเลย
มันใส่ในนั้นหรือเปล่า
นี่เหรอแต่กูไม่กระตุกนะ
หรืออาจจะเป็นเพราะเราไลฟ์ไปด้วยก็ได้ อาจจะเป็นไปได้ อืม
ว่าใส่ texture ปะเอ้ยใส่
ปิด ปิด
ใส่
shader ปะ
พี วี พีดีกว่า
เปลี่ยน เปลี่ยน
ใส่
Nobody owner this อ๋อ คือใช้ของด้วยกันไม่ได้ โอ้ สุดยอดไปเลยเกม
ไม่ไม่ stick กันใช้ตีไม่ได้ อย่างอื่นใช้ตีได้หมด
อ๋อ แล้วเวลาเราจะคราฟของอ่ะอ๋อ
stick มันเป็นเหมือน
คลิกขวาได้ไม่ทันละ
ไม้ command นี่
ก็หลักการ basically แต่แค่แบบของหาง่ายขึ้น เพราะว่ามันต้องทำให้เราตายตายยากขึ้น
ขออนุญาตปิด พี วี พี
เฮ้ย
สตีนนี่ตีกูอย่า
เฮ้ยมันขาดความสนุกของเกมดิ
เอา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 ไม่ปิดก็ไม่ปิด
เผื่อเวลาที่มึงไปสู้กับซอมบี้แล้วบาซูก้ามันต้องใช้เพื่อแบบ
เก็บคอนเทนต์
ไอ้เหี้ย
<laughs> ซูก้าเก็บคอนเทนต์น่ะ
ไม่ก็เผื่อ ก็เผื่อเผื่อที่อยู่ข้างหน้าแล้วซอมบี้มันเยอะเราก็ควรเสียสละอะไรเงี้ย
<laughs> เสียสละไอ้เหี้ยกูชอบอ่ะเสียสละเฮ้ยเกลียดหิมะอ่ะไอ้เหี้ย
เออเราไม่ควรอยู่ที่นานๆนะไม่ได้เหี้ยเลยเล่นก็ยาก
หาที่อื่นอยู่ไหมล่ะ
ไปเดี๋ยวรอรออีกมาก่อนนี่อีกมาแล้วไปไม่ต้องเราก็ได้อีกกูมีไม้เยอะแล้ว
ไป
ไหนไหนมากองกันที่ตรงกลางนี่จะได้รู้ไปไหนนี่นี่
อ๋อมัน drop ทองด้วย
กูจะตายเฮีย
ไปนู่น ไปทางเสา
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โม
โล
ไอ้
ตายเพราะหนู
มูส
เฮีย
โลมูสนั่นเอง
เหรอ หรือตายเพราะอะไร
ไม่ไม่มูสมูสไอ้เฮีย
โอ้โห
ไม่ใช่
กวาง
นึกว่า
เมาส์ไอ้เฮีย
กวางกวาง
นึกว่าเมาแต่ตายเพราะกวางมูด
มูส
กวาง
อะนะ
กูโดนขวิดสองทีเองอ่ะไอ้เฮีย
เศร้าจัด
ฮัลโหลเพื่อนกูนับหนึ่งซะแล้ว
<laughs> กูไม่คิดมันจะแรงขนาดนั้นเลย
ยังไม่ทันเริ่มวันที่หนึ่งเลย
เฮ้ยไปตามเสาสัญญาณเดิมไหม
อย่าอย่าไปตีนะ อย่าไปตีนะ
นั่นนะนั่นไปตามสัญญาณนั่นนั่นเสาสัญญาณอยู่นู่นไป
เอาสัญญาณไป ไปเอาเอารวมตัวอะ
ไหนอะรวมตัวที่กวางมูดแล้วไหนดีอะเอ้ยแล้วไหนไอ้บอสอะ
อืมอยู่ตรงไหนกันนะ
กูอยู่ที่กวางมูดนี่
กวางมูด
ไอ้มอสเหรอ
นี่อยู่นี่ด้านล่างนี่ปะลังโอ้ยกระตุกจังอ่ะเกม
มึงเห็นไอ้บอสไหม
เฮ้ยจะจะค่ำแล้วนะจะค่ำแล้วนะนู่นมอดอยู่นู่น
วันแรก
กูจมอยู่เนี่ยไอ้จม
อยู่ใต้เขานู่น
นี่อยู่นี่
เห็นนะ จะมืดแล้วนะจะ
ไปเห็นสวย
ข้าวอาวุธกันยังจะมืดแล้วนะข้าวอาวุธก่อนเนาะ
หินไม่มีอ่ะ
โอ้ยจมอีกแล้ว
เอาหิน เอาไม้
เฮ้ยนี่มึงขโมยหินมึงเลยเหรอ
เห็นด้วย เฮียเนี่ยก็ใช่
ก็เมื่อกี้เอาหมดเลยเอามาสามอันสามอัน
จะข้ามไหม <laughs> ก็คือแล้วเราไปทางไหนนี่เสาไฟไหนอันนี้
นี่ไง นั่นแหละเสานู้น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 
เสาไกลใช่ไหม
พอเสานู้นดูเสานู้นดูออกจากป่าได้
โอ้โอ้โอ้อ่าอ่าอ่า
เอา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 
อ่า
ไอ้เฮียแย่งกันตีซะแล้ว
คาราวานไอ้ไอ้อยู่ไหนวะ
อีกเขาทำแล้ว
โอ้ยแต่ตรงนี้น่าอยู่เหมือนกันนะ
โอ้
มีมีแบบ
มัน
เออมีทานเลยนะ
เออมันมีอะไรแบบให้เราได้เล่นน่ะ
มืดแล้วนะ <laughs> นะฮะ
ก็ก็มืดเฉยๆไง
ไม่มีเตียงด้วยอ่ะ
เอาไง
คนแก่ก็ไม่อยู่มี
คือ คือเราควรไปหาบังเกอร์
เฮ้ยเจอเจอแร่เจอแร่
เจอแร่เต็ม
เราควรไปหาบังเกอร์อยู่นะตอนนี้
เฮ้ยนี่มาดูแร่นี่หน่อย เฮ้ยเดี๋ยวกูทับเหี้ยเนี่ย มันเป็นแร่อะไรสักอย่าง
ซัลเฟอร์หรือเปล่า
เออซัลไฟอะไรนะ ขุดขุดได้ไหมขุดได้ไหม
ถ้าถือท็อตไว้ในมือจะสว่างปะเฮ้ยเฮียสว่างว่ะ
ระหว่าง
ระวังระวัง
ยอด ทำดีมาก
เอาใช้ pickaxe เหล็กว่ะดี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 
โอเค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 
ไม่มีเหล็กด้วยเฮีย เอาไงเราทำนี้ไหม
ชั่วคราวก่อนก็ได้
ไอ้พวกข้างนอกอะ
ไอ้ <laughs> เปรตนั่นต่อบล็อกเลยมึงดูอ่ะเฮีย ไอ้เฮียไอ้เฮียกะไม่
วันแรก
กูจะบอกว่าซอมบี้ถ้าไม่ใช่หลังบัตรมูลมันไม่โดนไฟเผาตาย
วันแรก ไม่ซอมบี้ซอมบี้
โดนโดนแดดเผาเผาไม่ได้นะ
ซอมบี้ช่วงไอต้นเกมยังเด็กมาไม่ได้ ยังรอดอยู่ไม่เป็นไร
อะไรกัน โอ้ยใครใจกล้าลงข้างล่างไหมวะ
ช่วงแรกก็เอาถ่านกันไปก่อนแล้วกันนะ หลังๆค่อยว่ากัน
แต่กูเป็นยามให้
เป็นยามที่แบบเขายืนนิ่งๆกันนะไอ้เหี้ย
ไปถึงไปทำ
มัน
บนบล็อกบนบล็อกสองชั้น
เป็น เอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้นี่สำคัญมากนะ อะไรดิ
ทองแดงเหรอ่ะ
Copper
copper copper ใช่
เออ
ขุดดิ
เลทเกมโคตรสำคัญเลย
ได้ใช้ได้ใช้
สำคัญก็ขุดเอาไปทำกระสุน โอ้ย กระตุกกระตุก
ได้ใช้ได้ใช้
มาแล้วมาแล้ว
ทำ ทำปืนด้วย
ซอมบี้ ซอมบี้
ทำบึงอยู่เด้อ
หาทั้งถ่าน หาทั้งเหล็ก หาให้หมดเลย ไปไปไป ออกเดินทาง ออกเดินทาง ลงมงลงเหมือง
ใครเจอเหล็กบ้าง ไปขุดไอ้แร่นั่น
ด้านล่างอ่ะด้านล่างยังไม่ได้ลงไปที ต้องลงไปด้านล่างมี Enderman ตัวหนึ่ง
มาทางนี้ไหม
นี่ทางนี้ก็ได้
เหมือนเหมือนเหมือนกับมึง
โอ้ย เสียง Enderman นะ โอ้ย เฮียเสียงอะไรวะ ปืน
เนื้อซอมบี้เราเอามาทำอันนี้ได้นะ
เฮ้ย มีแร่อะไรด้วยเนี่ย ไม่คุ้นเลย ขาวๆแร่อะไรวะ
แร่ไอ้นั่นนะ อ๋อมันต้องใช้เหล็กใช้ pickaxe เหล็กตีนะ
พวกนี้นะ
เออ
อ๋อเนี่ยเจอเหล็กละ
<laughs> ตีจริงเลย เดี๋ยวมีท็อตสักอันไหม
เดี๋ยววันวันที่สองปุ๊บเราขึ้นชุดเหล็กเลย
ไม่มี เฮ้ยใจเย็น
เหล็กหาจากซอมบี้ได้เหมือนกันนะ
ไหวชิวอยู่แล้ว
เราเอาเนื้อซอมบี้ไปย่างเราได้เนื้อกินได้นะ
ไม่ได้หนังได้ แต่ถ้าเอาเอาไปทำอาหารได้ มันมีเตาอยู่
ชิบหายชิบหาย ชิบหายช่วยกูที
อ๋อทำไมอย่างนั้นเล่า
เกือบตายเหี้ย
ใครทำอะไรเสียรักเราอะ
น้ำแข็งดูด
น้ำแข็งดูด น้ำแข็ง แค่น้ำแข็งเองไม่ใช่เหรอ
มันมันตกลงข้างล่างไงมันแล้วเมื่อกี้ข้างล่างก็คือที่ที่มึงยืนอยู่พอดีเลย ก็คือตายแล้วเนี่ยความสูง
ก็ไม่ตายปะ ถ้าตายก็เกิดแต่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาไม่ตายเราให้ฟอนดี้ตายแค่กองมูดก็พอแล้ว
หน้ามึงไง ตายคนเดียวเดี๋ยวมึงก็ต้อง กับกูเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรื่องแสงตรงนั้นวะ
โอ้
ไอ้นี่ต้องเผาด้วยปะแร่เนี่ย
ไม่แน่ใจ
มันมีซอมบี้วิ่งไวด้วยนะ
ไอเด็กอันนั้นนะ
ระวังนะ
ไอซอมบี้เด็กอะนะ
ใช่
ไม่ซอมบี้ตัวโตที่วิ่งไวก็มี
ก็ปล่อยปล่อยให้มันเป็นเรื่องของซอมบี้ไป
creeper อะไรไม่มีนะเดี๋ยวนี้
มันอยู่หลังพวกมึงอ่ะ
จริงเหรอ น่ากลัวจัง อีกอยู่ไหนวะ
มันติดเชื้อแล้วตายได้นะ
จริงเหรอ
บอกเลยอ่ะ
อย่าไปหยอง
ตายได้เลยอ่ะ
อีกอีกอีก
เลย
อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยกูลืมไปกูปิดเสียงอีกใน Discord ไว้ เปิดเปิดเสียงก่อน
โอ้โห
ฮัลโหลฮัลโหล
อืม
ทำ pickaxe เหล็กยัง
ยังไม่เจอเลย
อีกอีกมาเอาจากผมมาอยู่ไหนนี่ นี่ อีก
ด้านบนอ่ะที่เราบอก
นี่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 
ให้กูเจอแสงสว่างฝั่งนู้น
ใครมันขุดอะไรตรงนี้วะเนี่ย
อ๋อซอมบี้มันรุมกระทืบไปรักอยู่พี่วะ
อ๋อนี่รูที่เราเกิดนี่หว่าไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่เป็นไรหรอกรักรักเราไม่ตายง่ายๆขนาดนั้นหรอกเชื่อเราสิ
มันมันทำทุกวิถีทางเพื่อให้กูตาย
เฮ้ยไอ้ที่มันมันกระโดดซ้อนกันได้สัตว์
ก็อ๋อกูยังไม่ได้บอก
ใช่ไง
โอ้ยกระตุกจังเลย
<laughs> พอ
ช่วยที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 
กูลืมบอก
ช่วยก่อนช่วยก่อน
อยู่มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่หน้าฟาร์มนี่
ต้องลงลงไปด้านล่างอีกวะน่าจะมีแร่เยอะกว่านี้
ไอ้มอสไอ้มอสด่วน
ว่า
อยู่ในถ้ำไม่มีซอมบี้เหรอ
เอ้ยอยู่ในถ้ำเราไม่มีซอมบี้มึงไปทำอะไรเนี่ย
ๆนี่ไง
หรือว่าถ้ำจะปลอดภัยที่สุดไว้
ที่จะอันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดไง
โอ้ เหี้ยอย่างเยอะ
ก็กูบอกเลยมันมีซอมบี้บัฟอยู่เลยนะต้องฆ่าตัวซอมบี้บัฟอ่ะ
เดี๋ยวเราแค่ยึดแม่งตรงนี้เป็นฐานไปเลยไง จบจบไป
ไม่คุ้มนะไม่คุ้มนะแค่มึงเดินไปหาบังเกอร์อะแล้วได้ของคุ้มกว่าเยอะเลยแล้วมอนหาคนง่ายอะ
ไอ้หนังเนื้อซอมบี้มาเผาทำเป็นหนังได้ทำกระเป๋าได้ด้วย
ฉลามบอระ
อย่าซอมบี้โดน
ไอ้นี่ซอมบี้เป่าคุยอยู่หลังมึงอะ
เออมีกระเป๋าด้วยว่ะ
ไอ้ skeleton เป่าแต่ฮะ
กูกำลังทำทางต่อลงมาด้านล่างอยู่นะ
กระเป๋าไม่เห็น drop มันมีโอกาส drop นะกระเป๋าอะกระเป๋าที่ติดอยู่กับ
ไอ้เหี้ยปีกนี่ทำอะไรได้วะมันคืออะไรวะ ค่อยไปศึกษาเพิ่มแล้วกัน
มีเนื้อซอมบี้นะเอาไปเอาไปเผาทำหนัง
กินได้ไหม
กินได้แต่ติด hunger ไงเหล็กอ่ะ
โอเคกูลงมาถึงด้านล่างละ
ของกินของของกินก็ไม่มีดิ
ก็ไม่มีอะไร
เนี่ยซอมบี้ไปกัน เพื่อความอยู่รอด
ไอ้หนังหนังกระติกนี่กูคราฟอะไรได้มั้งอ๋อมันคราฟเป็นสติ๊กธรรมดาได้เออดีดีดี
เอ้ยมีใครทะเลาะกับซอมบี้ข้างล่างวะ
ข้างบนข้างบน
ไปข้างบนข้างบน
ไอ้เหี้ยซอมบี้ skin Travis Scott
ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่มันขึ้นไปยังไงนะ
ขึ้นเลย เนี่ย
ขึ้นข้างบนยังไงนะ ไหนวะทางไหนวะ
ขึ้นไปไหนทางเมื่อกี้อะตอนนู้น
เออเอาไปละไปแล้วละ
มันค่อนข้างจะกระตุกหน่อยๆนะทำไมวะ เป็นที่เซิร์ฟหรือเป็นที่ผมวะเนี่ย
ซอมบี้เยอะ
กูไม่กระ
ผมโคตรกระตุกเลย
ไอ้อูกระตุกปะ
ไม่
อ๋อเป็นที่ video setting ผมเหรอ High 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 กูปรับ use หมดเลยนี่หว่า สิบสองช้างก็ปกตินี่ อะไรตกมาตายวะ
อ๋อซอมบี้ตก ซอมบี้
ไอ้เหี้ยเกือบลงรูกูเนี่ย
ไอ้เชี่ยเงียบจัด เงียบสงัด
ก็แปลว่าถ้ำปลอดภัยกว่าบนพื้นหรอ <laughs> เราไปอยู่บนพื้นตั้งนานนี้
ก็อย่างน้อยถ้ำมันก็มีแค่ซอมบี้ที่มันควรจะเกิดอะโอเค ชุดที่ดีที่สุดของอันนี้คืออะไรวะ
ใครจะเดินต่อไปอย่าได้ใครวะ
พอจะรู้ไหม
อะไรนะ
ชุดที่ดีที่สุดของอันเนี้ย เป็นชุดทหารเหรอ
น่าจะชุดทหาร